Car250 สารพันข่าวสารเรื่องรถ MG บุกตลาดอย่างต่อเนื่อง เตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ภายในปี 2024 แบรนด์รถยนต์ MG ภายใต้เครือ SAIC Motor ในแดนมังกร พัฒนาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ซึ่ง MG นั้นพัฒนารถยนต์ที่คุ้มค่าและราคาถูกอย่าง MG ZS และ MG HS ซึ่งขายดีมากในตอนนี้ แต่กระบะ Extender ที่เปิดตัวในไทยเมื่อปีก่อน ก็ยังไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ แต่ทว่า MG Motor ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ พยายามเปิดตัวโมเดลใหม่ เพื่อขยายตลาดให้กว้างขึ้น สื่อยานยนต์ออโต้คาร์รายงานว่าบริษัท MG เตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ถึง 4 รุ่น และมีถึง 3 รุ่นที่จะเป็นรุ่นใหม่ที่ยกระดับเป็น All New ซึ่งทีมงาน Car250 จะพยายามคาดการณ์ให้เห็นได้คร่าวๆสำหรับรถใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัว และบางรุ่นก็มีการเผยโฉมโมเดลมาให้เราเห็นได้บ้างแล้ว MG6 2020 Facelift ไฟหน้า MG6 ใหม่ได้รับการออกแบบให้หรูหรามากขึ้น กระจังหน้าโค้งแนวตั้ง เรียงซ้อนกันอย่างมีมิติ โคมไฟหน้า LED ใหม่สุดเฉียบ เพิ่มกำลังเครื่องยนต์เป็น 1.5T มีกำลังสูงสุดถึง 181 แรงม้า และปลั๊กอินไฮบริดคงมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือคลัตช์คู่ความเร็ว 7 สปีด MG Gloster เป็นชื่อที่จำหน่ายในตลาดอินเดียอีกโฉมของ Maxus D90 พร้อมปรับปรุงกระจังหน้าให้มีความแตกต่างจากเวอร์ชั่นจีน พร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์เจอร์ถึง 2.0 ลิตร เครื่องยนต์ดีเซล 215 แรงม้า แรงบิด 480 นิวตันเมตร เกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมต่อกร Toyota Fortuner Ford Endeavour และ Isuzu Mu X Maxus D90 จัดอยู่ในตำแหน่งระหว่าง Middle SUV และ High End SUV ขนาด 7 ที่นั่ง มาพร้อมกับการออกแบบที่หรูหรา และงานวิศวกรรมที่ยกระดับไปอีกขั้น เครื่องยนต์เบนซินรหัส SAIC NLE 4 สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 224 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ และเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย 11.24 กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วสูงสุดทำได้ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซีดานคันแรกของแบรนด์ในระดับพรีเมียม ในนามเบ้าจัน 530 RC6 หรือเราจะเรียกว่าซีดานคูเป้ครอสโอเวอร์ในคันเดียวกัน ถือว่าคุ้มค่าไม่น้อย ด้วยการออกแบบที่โดดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟ LED Daylight Running กันชนหน้าใหม่หรูหราพร้อมกราฟิกไฟท้ายรูปตัว U เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์ว 1.5 ลิตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ MFI พ่วงระบบอัดอากาศ 147 แรงม้า หรือ 152 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 230 นิวตันเมตร ซึ่งภายในนั้นเต็มไปด้วยอุปกรณ์ระดับพรีเมียม เช่นระบบการช่วยเหลือผู้ขับขี่เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยไฟหน้า LED ระบบคุ้มกัน ระบบควบคุมความเร็วที่ปรับขนาดระดับได้ระบบ ADS วูดบาบาดอเยอะไปหมด Rolls RX5 Plus Minor Change พร้อมการออกแบบใหม่ แม้ว่ายังไม่เปิดเผยราคา แต่คาดว่าขุมพลังที่ใช้จะเป็นเบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 4 สูบ 169 แรงม้า รถ RX5 Plus SUV ขนาดเล็ก พร้อมการออกแบบใหม่ กระจังหน้าใหม่โฉบเฉี่ยวคล้ายเพชร ด้วยพื้นหลังสีดำโลโก้โรสกระโปรงหน้าพร้อมเส้น 3 มิติ ดูสปอร์ตมากขึ้น เบาจัน SAIC GM Wuling การตกแต่งภายในเบาจัน RC5 ตัวใหม่นั้นมีการออกแบบ เน้นการโอบล้อมคล้ายห้องนักบิน คอนโซลกลางทั้งหมดเอียงไปด้านหน้าคนขับ โทนการออกแบบดำและแดงบริเวณแผงข้างประตู พวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้านพร้อมคำว่าเบาจันที่อยู่ตรงกลาง แผงหน้าปัดดิจิตอลขนาดใหญ่ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ แผงควบคุมเครื่องปรับอากาศใช้ปุ่ม หลังคาซันรูฟพาโนรามา รายละเอียดอื่นๆ คงไม่แตกต่างจากเวอร์ชั่นซีดาน RC5W Wagon ที่จะเปิดตัวในจีนในช่วงปลายปีนี้ MG Cyberster Concept Roadster ไฟฟ้า 2 ที่นั่งสปอร์ตหรูหราทาง MG Motor ได้เปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการบนโลกออนไลน์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา แฟนๆ ของ MG ต่างตะลึงกับดีไซน์สุดแหวกล้ำอนาคตของเจ้ารถต้นแบบในรูปแบบ CG และสำหรับ MG Cyberster Concept ออกแบบโดย SAIC Design ทางบริษัทไม่ได้ระบุอะไรมากมายเกี่ยวกับรถต้นแบบคันนี้ แต่ยืนยันแนวคิดว่าออกแบบและพัฒนาโดยทีมงานออกแบบของอังกฤษและเซี่ยงไฮ้ร่วมมือกัน แต่ถึงอย่างไรก็ถือว่าเป็นรถต้นแบบที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย คาดการว่าจะขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบ กำลังสูงสุดที่ 162 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 250 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ DCT 7 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า การออกแบบภายนอกโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ คิ้วโครเมียมบริเวณช่องลมไฟหน้าแบบแมทริก LED พร้อม DRL ทรงตัว L ไฟท้าย LED ไฟตัดหมอก LED ทุกอย่างเป็น LED ไปหมด กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว LED อีกเช่นกัน แหลกหลังอลูมิเนียม ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว ซึ่งทั้งหมดนี้ MG คาดว่าจะเปิดตัวให้เสร็จสิ้นภายในปี 2024 เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปว่าตัวไหนเขาจะเปิดก่อน ตัวไหนจะเปิดหลัง ซึ่งสามารถติดตามได้ที่ Car250 ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Fanpage หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ของเรา เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Car250 สารพันข่าวสารเรื่องรถด้วยนะครับ